รู้สึกรู้สึกตื้นตันตั้งแต่ได้ยินเสียงก่อนเพราะว่าฮารุจะไม่เห็นนะคะเขาจะปิดผ้าเอาไว้แต่แบบพอออกมาวินาทีแรกคือจะได้ยินเสียงแบบร้องก่อนว่าแม่แม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบอุ้ยตายแล้วลูกเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นความรู้สึกแบบตื้นตันอธิบายไม่ถูกพอเห็นวินาทีแรกก็อุ้ยเป็นอย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยแบบมันแบบน่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่แน่ใจว่าตัวเองรู้สึกยังไง คือถามว่าดีใจไหม มันมีความรู้สึกดีใจเยอะมาก ๆ อยู่แล้วอะครับ ตื่นเต้นไหม มันตื่นเต้น แต่พอมันหลาย ๆ อย่างมารวมกัน มันมีความห่วงด้วย มี มี เฮ้ย ทุกอย่างโอเคดีไหม ปลอดภัยไหม เอ่อ จนถึงเมื่อวานนี้ก็ยังมีความห่วงอยู่เลย เพราะว่าเขาจะต้อง test แบบการฟัง test อะไรอย่างงี้ต่าง ๆ เราก็จะแบบ เอ่อ ลูกเราหูหนวกหรือเปล่า หรืออะไรหรือเปล่า อย่างเงี้ย แต่พอพยาบาลเขาเข้ามาแบบว่าเร็วผิดปกติเลยนะคะเออ แล้วก็ดีใจ
อืม
ใช่ ผมไม่เห่อเลย
ไม่จริงอ่ะ
<laughs> ผมอุ้มทั้งวันเลย
เรื่องไงดีพี่กายเขาเองเขาเขาจะส่วนส่วนตัวฮารุคือจะให้นมด้วยกันแบบให้นมแม่ธรรมชาติใช่ไหมคะแต่ว่าพอนมแม่ไม่พอพี่กายเขาเองก็จะแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องป้อนแบบต้องป้อนนมชงเดี๋ยวพี่กายทำเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นแบบเหมือนแบบแบ่งหน้าที่กัน
อืม อืม ยังไม่ ยัง ยังแปลก ๆ อยู่เนาะคือ
ใช่
เรากำลังเรียนรู้อยู่ว่า เอ่อ ต้องทำอย่างงู้นยังไง อาบน้ำยังไง เช็ดสะดือยังไง
เหมือนใหม่มากทุกอย่างแบบใหม่มากข้อแล้วข้อมูลเยอะมาก
ยังใหม่มาก วัน วันแรกมานี่ อุ้มเนี่ยนะครับ เกร็งจากคอไปถึงเท้าเลยอะ เกร็งมาก
อืม
วันนี้เริ่มโอเคแล้ว ผมเนี่ยเป็น เป็นคนไม่ค่อยกลัวไอ้เรื่องผ่าตัดเลือด อะไรอย่างเงี้ย ผมขอคุณหมอตั้งแต่ทีแรกเลยว่า ขอเข้าไปได้ไหม แล้วแบบขอแบบ ขอดู ขอถ่าย ขออะไรอย่างเงี้ย คุณหมอบอก "แน่ใจเหรอ หมอเห็นคนสลบมาเยอะแล้วนะ
ใช
" อะไรอย่างเงี้ย บอ่ก "แน่ใจ ๆ ผมชอบมากเลย" ก็ ก็ถ่ายตั้งแต่ หัวออกมาจากท้องทีแรกเลย ก็หลังจากนั้นมาก็รัวเลย กึก ๆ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  ยาวเลยครับ ก็มีรูปค่อนข้างเยอะ ใช่ ๆ สนุกดี
ไม่เป็นลมเนาะไม่แบบ
ไม่เป็นลมครับ ไม่เป็นลม ชอบมากเลย ผมบอก ผมยังบอกหมอเลยว่า "หมอผม ผมขอเป็นคนแบบดูดเลือดได้ไหมอะ?"
ลักษณะจะปวดมากเพราะว่าตอนที่ตอนที่ฮารุผ่าจะแบบรู้สึกตัวตลอดได้ยินเสียงใช่ไหมคะฮารุก็จะได้ยินเสียงพี่กายแบบพี่พี่หยับหน่อยพี่แบบแบบพูดกับพยาบาลอะคือแล้วในใจฮารุคือแบบเขาทำงานอยู่ไหมอะแบบนึกออกเขาทำงานอยู่ไหมเราก็เป็นห่วงตัวเรากับลูกใช่ไหมพี่กายก็แบบพี่พี่แบบมุมนี้แบบพี่พี่แป๊บนึงพี่แบบคือข้างในห้องมันก็เล็กใช่ไหมคะแต่คนมันเยอะอะไรอย่างเงี้ยฮารุก็แบบคิดในใจแบบพี่กายเดี๋ยวก่อนไหมอะแบบอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบโอ้โห
<laughs> ถ่ายไม่เห็นพี่ถ่ายไม่เห็น <laughs>
วุ่นวายมาก
ชื่อเล่นชื่อจริงเป็นชื่อเดียวกันเลยครับ เด็กชายคีรินครับผม คอควายสระอี รอเรือสระอิ นอหนู
ความหมายแปลว่าเอ่อถ้าเป็นภาษาสันสกฤตฮินดูก็จะเป็นแสงแรกที่กระทบพื้นค่ะ
สันสกฤต เลี้ยงเองครับคือเราจะพยายามเลี้ยงเองก่อน
เลี้ยงเองค่ะ
แต่ว่าเอ่ออยู่แล้วก็จะมีมีพี่เลี้ยงอยู่ที่บ้านเอ่อ
อืม
แต่ว่าอยากให้เขามีบทบาทให้น้อยที่สุดที่จะน้อยได้ เพราะว่าเอ่ออยากอยากจะเลี้ยงเอง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไหวได้ขนาดไหนเพราะเดี๋ยวผม่ก็ทำงานฮารุก็คงเลี้ยงลูกด้วย
ใช
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะอีกนานขนาดไหนทำงงทำงานอะไร
ใช่